เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเชื่อว่าบัณฑิตแต่ละคนก็จะยังคงมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมและสร้างเสริมเพิ่มพูนความสามารถของตนอยู่เสมอเพื่อให้สามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้อย่างสมบูรณ์ทั้งนี้เพราะวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในยามปกติและยามเกิดสาธารณภัยจำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางและความสามารถในการนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆบัณฑิตพยาบาลจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถที่ได้สร้างสมอบรมมาส่งเสริมให้ประชาชนได้ดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพดีช่วยเหลือประชาชนในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพดูแลผู้ที่เจ็บป่วยตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยด้วยเหตุต่างๆให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุดการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนั้นต้องให้สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพโดยปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพพยาบาลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือการมีชีวิตที่ดีของผู้ป่วยและประชาชนพร้อมกันนั้นก็ต้องมีหลักปฏิบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตคือความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ้าทำได้บัณฑิตก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนทั้งในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคมได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนอาจจะเป็นการร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นได้อย่างดีที่สุด เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตรและได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้วเชื่อว่าแต่ละคนคงพร้อมที่จะนำความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ประกอบกิจการงานให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมแต่การจะทำงานให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนอกจากจะต้องมีความรู้ในวิชาการแล้วยังต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีด้วยกล่าวคือจะต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ทราบชัดเมื่อเข้าใจกระจ่างแจ้งแล้วก็เลือกสรรวิชาการและกำหนดวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานสอดคล้องกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมจนงานที่ทำสำเร็จผลตามเป้าหมายข้อสำคัญจะต้องปฏิบัติงานในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอย่างมั่นคงเพื่อให้งานบรรลุผลเป็นความดีความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนจึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีงามทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ซึ่งปีนี้ตรงกับเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ป้องกันโรคมะเร็ง เพื่อสนองพระดำริในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยทรงมีพระปณิธานในการส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง ทั้งทางด้านอาชีพครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิง จึงทรงมีพระดำริที่จะพระราชทานความช่วยเหลือ และทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตนเองเพื่อห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงมีพระดำริในการจัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงออกแบบคอลเลคชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago ประกอบด้วยชุดชั้นใน แฟชั่น และชุด Loungewear รูปแบบ Limited Edition รวมถึงสินค้าที่ระลึกของโครงการ เพื่อนำรายได้มอบแก่องค์กรพันธมิตรสามองค์กรได้แก่ ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มูลนิธิกาญจนบารมี และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม จากนั้นพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่
ก็เป็นโครงการที่ท่านหนิงให้ความสำคัญสูงนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อเราเข้าใจความความเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็แบรนด์สิริวัณณวรีเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่สำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สนับสนุนความเป็น empowering women นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญต่อสุขภาพเนาะ จากข้างนอกมาสู่ข้างใน เพราะว่าชุดชั้นในเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบส ของการ เสื้อผ้าที่ทำให้รูปร่างผู้หญิงเนี่ย เสริมบุคลิกภาพให้สวยงามขึ้นนะคะ จากข้างในมาข้างนอก แน่นอนค่ะ บราของเราเนี่ยมันก็ต้องเหมาะสมกับรูปร่างของเราเพื่อให้มีความมีสุขภาพที่ดีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ ท่านหญิงก็มีแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้รู้สึกว่าขับ ขับเขาเรียกอะไรอะ ที่ที่ทำให้ขับเคลื่อนในการที่ได้ทำงานนี้ต่อไปนะคะ คือสนุกด้วย เพราะว่าชอบออกแบบชุดชั้นในด้วย เพราะว่า บางทีอยากทำให้มันดู modern สองก็คือว่ามันเป็น feeling ที่ที่ดี แล้วก็เป็นเป็นโครงการที่มีความ ที่แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ได้บุญด้วย หวังว่ามันคงจะเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ในแง่ของเอ่ออาจจะลามไปถึง มะเร็งของสุขภาพผู้หญิง ทั้งร่างอะ เป็นอย่างไร แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ เข้าใจได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ สร้างความรู้และความตระหนักต่าง ๆ ให้กับผู้หญิง ทุกเพศทุกวัย คอลเลกชันใหม่นะคะ Princess Collection นะคะ Sivavari X Wago นะคะ วางจำหน่ายหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชุดชั้นใน ชุดนอน ชุด อยู่บ้านสบาย ๆ นะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งก็กับมอบ ให้กับการกุศลนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็คือกระเป๋าหรือแม้กระทั่งร่มหรืออะไรเนี้ยนะคะ หรือเสื้อที่เสื้อเสื้อนะคะ ก็จะมีตาม Lazada หรือว่าตามที่ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันค่ะกรุณาจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการขององค์กรพันธมิตรสามองค์กร โดยระดมทุนเพื่อสนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม จะช่วยให้สตรีไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย และการรักษาที่ก้าวหน้า การสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม เคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยง และได้โอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิกาญจนบารมี จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที และการสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ได้รับการวินิจฉัยจนเสร็จสิ้นการรักษาและช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมจิตอาสาตกแต่งหมวกสวยงาม หมวกสวยใจสวย Hat from Heart เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ประกอบด้วยชุดชั้นใน และเสื้อผ้า loungewear ที่ทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณา และทรงออกแบบคอลเลกชันด้วยพระองค์เอง โดยธีมงานออกแบบในปีนี้จะเน้นโทนสีขาวและสีดำ และลูกเล่น ombre ลายเฉดสีประดับลูกไม้พรีเมียม โดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิก จากภาพวาดฝีพระหัตถ์รวมทั้งทรงออกแบบสัญลักษณ์รูปหัวใจ Heart of Love ถ่ายทอดถึงความห่วงใยที่ทรงมีให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ซึ่งรูปหัวใจนับเป็นภาษาสากลที่สื่อถึงความรักที่ทุกคนมอบให้แก่กัน นอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการออกแบบโดยแบรนด์สิริวัณณวรี เพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโล กระเป๋าขวดน้ำและร่ม วางจำหน่ายด้วยโครงการ Princess Collection เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปี ที่ทางแบรนด์สิริวัณณวรี มุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตร โดยหวังจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของผู้หญิงอีกมากมาย ให้ได้รับกำลังใจ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ได้รับโอกาสในการตรวจและรับการรักษาอย่างครบวงจรทันท่วงที ก่อนเสด็จกลับทรงสาธิตการทำสูตร น้ำผักผลไม้สกัดเย็นส่วนพระองค์ มีส่วนผสมของแอปเปิลเขียว แครอท บีทรูท เซเลอรี่ ทับทิม ขมิ้นสด เม็ดยี่หร่าบด และรากขิงแก่ มีสรรพคุณเสริมประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดไม่สบายท้อง และขับสารพิษ ซึ่งเหมาะแก่การบำรุงร่างกายของสตรี ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ร้านสิริวัณณวรี ชั้นหนึ่ง สยามพารากอน วาโก้ช็อป และเคาน์เตอร์วาโก้ทั่วประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท วาโก้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการ โดยมูลนิธิกาญจนบารมีทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection โดยมูลนิธิกาญจนบารมีตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังศาลาอาคารอเนกประสงค์หน้าวัดอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนในการประทานถุงยางชีพพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนซึ่งประสบกับสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของพายุสุลิกที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีราษฎรได้รับผลกระทบ แปด อำเภอ สี่สิบ ตำบล สองร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน แปด ชุมชน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน มีบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ ตลอดจนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย ราษฎรขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภค ส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวัน โดยพื้นที่อำเภอเมืองมีราษฎรได้รับผลกระทบ สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน แปด ชุมชน สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรและให้ความช่วยเหลือไปแล้วบางส่วน การได้รับถุงยางชีพพระราชทานครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดมิได้
ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสัตย์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีมได้แก่ทีมชาติไทย ทีมชาติซีเรีย ทีมชาติทาจิกิสถาน และทีมชาติฟิลิปปินส์โดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติซีเรีย ซึ่งทีมที่ชนะเลิศคือทีมชาติไทย ส่วนอันดับที่สองคือทีมชาติซีเรีย และอันดับที่สามคือทีมชาติฟิลิปปินส์โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบเหรียญที่ระลึกให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน และมอบถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ให้แก่ทีมชาติไทย ซึ่งคว้าชัยเป็นสมัยที่ สิบหก นับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเททองหล่อพระพุทธอังคีรสทองคำและเงินซึ่งจำลองมาจากพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามขนาดหน้าตักสามนิ้วโดยจะขอพระราชทานถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรวมถึงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเนื่องในโอกาสที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระนามพระพุทธอังคีรสแปลว่ามีพระรัศมีซ่านออกจากพระวรกายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการให้ถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นมงคลมงคลนพรัตนราชวราภรณ์แด่พระพุทธอังคีรสเนื่องในสุภมงคลสมัย หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาวัด
วันนี้ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในอำนาจชูทองรองผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจสุริยะรามสวัสดิ์และสิบตำรวจเอกอภิวัฒน์ทองเกื้อที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการร้อยเวรสองศูนย์สถานีตำรวจภูธรท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบเหตุเกิดบริเวณถนนสายชนบทวังพญาท่าธงบ้านตาระแนหมู่ที่สามตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ดาบตำรวจสุริยะรามสวัสดิ์และสิบตำรวจเอกอภิวัฒน์ทองเกื้อรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดระยองเริ่มที่เรือนจำกลางระยองอำเภอบ้านค่ายมีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังตั้งแต่ระหว่างพิจารณาคดีถึงโทษจำคุกตลอดชีวิตมีผู้ต้องขัง หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดด้านสุขภาพมีพยาบาลวิชาชีพ สิบเอ็ด คนและนักจิตวิทยา สาม คนมีการจัดห้องแยกกักเฝ้าระวังโรคติดต่อและโรคระบาดในเรือนจำ เรือนจำกลางระยองดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังครบ เจ็ด ด้านและผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานครบทุกด้านอาทิด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมีการตรวจแหล่งเชื้อโรคด้านสุขาภิบาลอาหารและสารปนเปื้อนตรวจวัตถุดิบทุกเดือนตรวจสุขภาพผู้ต้องขังที่ปฏิบัติงานสูทกรรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบอาหารปีละสองครั้งมีวิทยากรจากโรงพยาบาลบ้านค่ายให้ความรู้และตรวจสุขภาพแก่ผู้สัมผัสอาหาร ด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพได้รับเครื่องมือทางการแพทย์ครุภัณฑ์พระราชทาน ยี่สิบ รายการอาทิเครื่องพ่นยาละอองฝอยพร้อมอุปกรณ์ยูนิตทำฟันกล้องจุลทรรศน์ตรวจตาชนิดลำแสงแคบพร้อมระบบเก็บภาพดิจิทัลมีมุมสุขภาพทุกแดนมีผู้ต้องขังเข้ารับบริการเฉลี่ยเดือนละ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ คนมีกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพหน้าเสาธงและคัดกรองมะเร็งต่างๆมีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข แปด จุดได้รับการสนับสนุนหนังสือจากฝ่ายการศึกษาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองโรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลบ้านค่ายและทางไปรษณีย์สามารถยืมหนังสือหนึ่งเล่มได้ สาม วันเข้าใช้บริการเฉลี่ยเดือนละ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ คน มีรถมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่จัดส่งตามแดนต่างๆโดยให้บริการสัปดาห์ละแดน ห้องแม่และเด็กมีผู้ต้องขังตั้งครรภ์หกคนและเด็กติดมารดาสามคนมีห้องแยกสำหรับหญิงตั้งครรภ์โดยกรรมการมูลนิธิได้มอบนโยบายเรื่องแม่และเด็กในกรณีที่ไม่ขัดต่อข้อกฎหมายหรือระเบียบให้มารดาดูแลบุตรได้เพื่อสร้างความรักความอบอุ่นสำหรับคลังตู้ยาให้ติดสติกเกอร์แยกประเภทให้ชัดเจนเพื่อประโยชน์และความปลอดภัย จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลบ้านค่าย เชิญพระราชกระแสทรงขอบใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มากล่าวแก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่ดูแลรักษาผู้เจ็บป่วย โดยเฉพาะผู้ต้องขังในเรือนจำให้ได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกับคนอื่นในสังคม โรงพยาบาลบ้านค่ายเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางระยอง จัดทำแผนปฏิบัติงานพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขัง เช่น การรักษาพยาบาล ควบคุม ป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพจิต ฟื้นฟูสมรรถภาพ และส่งต่อเพื่อการรักษา อาทิ ส่งแพทย์และศัลยแพทย์เข้าตรวจรักษาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทันตบุคลากรสัปดาห์ละสองครั้ง และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ปีละสองครั้ง สนับสนุนช่องทางพิเศษสำหรับผู้ต้องขังป่วยกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนส่วนผู้ต้องขังป่วยกรณีไม่ฉุกเฉิน พยาบาลเรือนจำจะปรึกษาแพทย์ทางโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชัน และรอคำสั่งแพทย์ ปัจจุบันมีห้องพักรักษาผู้ต้องขังสองห้อง ส่วนโรงพยาบาลระยองอำเภอเมือง ตรวจรักษาผู้ต้องขังป่วยจิตเวชทุกหนึ่งเดือน ผ่านระบบ telepsychiatry มีการตรวจสอบสิทธิ การขึ้นทะเบียน การย้ายสิทธิ ติดตามผลการขึ้นทะเบียน เพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ได้รับการรักษาทุกคน
ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิมูลที่หัวใจบริสุทธิ์บริษัทไทยสมายบัสชมรมกำลังพลสำรองพิทักษ์มาตุภูมิกระทรวงพาณิชย์และคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกรมวิทยาศาสตร์บริการสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี